นีเลยแ้ก็กดปที่ของขวั pues mm ่า hmm. นีคุกดได้นะที่มันเป็นก็เอ๊ะกิแพนนะคะในกิบนะคะตู้ถตใต้่งตูกรองตู้อรนะคะห้าสิบเซนะคะจต้องเป็นวีดีโอนะนะแล้วก็ค่อส่งคก็ขยาได้นะะมา